อานิสงส์ของการกวาดลานวัด คนโบราณเขาเชื่อถือกันมาว่า ผู้ที่มีโรคผิวหนังผุพองหรือโรคเรื้อน ถ้าได้มาเก็บขยะเก็บใบไม้ที่ร่วงหล่นเป็นปัดกวาดตลาดวัด ให้สวยงามสะอาดตาแล้วนั้น เชื่อกันว่าจะทำให้ผิวพรรณวรรณะงดงามและทำให้โรคร้ายหายไปได้ การกวาดนี้มีอานิสงส์ถึง 5 อย่าง คือ 1. บุคคลเห็นเข้าก็เลื่อมใส 2. เทวดาเห็นเข้าก็เลื่อมใส 3. จิตของผู้กวาดตั้งสมาธิได้เร็ว 4. ผิวพรรณวรรณะผ่องใส 5. เมื่อตายดับสังขารจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ไปบังเกิดในภพภูมิสวรรค์ เป็นสิ่งที่เล่าขานกันมาว่าบางคนเป็นโรคผิวหนังอันเกิดจากกรรมเก่า ได้รับคำแนะนำให้ทำความสะอาดส้วมในวัดติดต่อกันเป็นเดือนๆ หากทำด้วยจิตที่ผ่องใสและปลาบปลื้มใจเต็มกำลัง บุญใหม่ก็อาจมีกำลังมากพอจะละลายบาปเก่าให้เบาบางลงได้ กรรมวิบากเกี่ยวกับเรื่องนี้ต้องนำทั้งกายและจิตมาอธิบายควบคู่กันไป ขอให้คิดว่าการนำสิ่งสกปรกออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็คือการนำเอาความสะอาดอันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่จิตใจ แม้ไม่สามารถอธิบายตามหลักทางวิทยาศาสตร์ว่า ความปลาบปลื้มที่ได้ทำความสะอาดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปกระตุ้นให้สารชนิดไหนหลั่งออกมา คุณก็จะรู้สึกว่าสมเหตุสมผลเมื่อเห็นว่าจิตตัวเองสะอาดขึ้น การขันอาสาเข้าไปล้างส้วมวัดด้วยความเต็มใจของตนเองนั้นยังมีอานิสงส์อีกมาก เช่นทำให้เป็นผู้มีความคิดดีจิตใจห่างไกลจากความคิดสกปรกน่ารำคาญใจ เมื่อจะทำทานก็สามารถทำได้ด้วยใจบริสุทธิ์ ตลอดจนกระทั่งเป็นผู้มีกำลัง สามารถรักษาศีลได้ง่าย สรุปคือถ้าคิดเสียสละแรงกายแรงใจ ไปทำความสะอาดวัด คุณจะเป็นผู้มีกำลังในการทำทานและรักษาศีลให้เกิดผลยิ่งใหญ่ไพบูลย์ อาจเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่ากายหรือจิตของตนเองสกปรกด้วยบาปเก่า ต้องการเครื่องทุ่นแรงในการละลายบาปสกปรกเก่าออกไป ก็อันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์ในการกวาดลานวัด การทำความสะอาดลานวัด ก็เป็นที่นำบุญมาฝากก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร สาธุ